เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม
เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาพิเคราะห์ให้เหมาะความ จาก บทกลอนของท่านสุน สุนทรภู่นะครับเรื่องพระอภัยมณีก็ นำมาฝากนะครับเป็น บทกลอนสอนใจที่บอกว่าคนเราจะได้ดีหรือตกยากก็เป็นเรื่องของการพูดจานั้นเป็นสำคัญนั่นเองนะครับฝากไว้เผื่อว่าเราไป ทำมาค้าขายจากผลผลิตทางการเกษตรที่เราได้การพูดจาอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็จะทำให้การค้าขายของเรามีความลุล่วงประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีไปถึงลูกหลานเกษตรกร รุ่นใหม่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ลุงเผ่าจะมาพูดถึงเรื่อง อ่าฟักแม้ว เป็น ผลผลิต ทางการเกษตรชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยม บริโภคในท้องตลาดมากทีเดียวนั่นนะครับแต่ว่า ผลผลิตก็ไม่ค่อยได้มีขายโดยทั่วไปนะครับ ปกติตลาดบนนะครับตลาดหมายถึง พืชผักที่ขายอยู่บนศูนย์การค้านั่นนะครับ ฟักแมวเนี่ยจะขายดียอดของฟักแมวก็ขายดีแต่ว่าตลาดพื้นถิ่นนั้นบางทีก็ความนิยมบริโภค อาจจะยังไม่ถึงเพราะว่ายังไม่ค่อยเข้าใจ เรื่องการบริโภคกันนั่นเองนะครับความจริง ฟักแมวนี่นะครับนำมาต้ม จิ้มน้ำพริกนึ่งดีกว่านะครับนึ่งนึ่งจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะครับนำมาทำส้มตำก็อร่อยนะครับนำมาทำแกงจืดหรือว่าฝานบางเป็นเส้นแล้วก็ผัดกับไข่นะครับเอามาแกงส้ม หรือว่าแกงอ่อม รวมกับผักอื่นๆ พูดง่ายๆว่าเอาไป ทำอะไรก็อร่อยเพราะว่ารสชาตินั้นก็จะออก หวานๆนะครับ อร่อยจริงๆนะครับเพราะว่าลุงเผ่านั้นเวลาได้มาก็ชอบที่จะเอาไป นึ่งแล้วก็เอามา กินกับน้ำพริกอร่อยจริงๆนะครับอันนี้ก็ อยากจะแนะนำว่าเออบางคนเนี่ยยังไม่เคยทดลองชิมเลยนะครับยังไม่เคยทดลองกินว่า ฟักแม้วมันอร่อยอย่างไรลองดูนะครับแล้วก็ การปลูกฟักแม้วนั้นก็ทำรายได้ที่ดีนะครับเพราะว่า ผลผลิตของเขาเก็บได้นาน ปลูกครั้งหนึ่งก็เก็บไปได้เป็นปีปีครึ่ง แล้วแต่ว่า วิธีการดูแลของเรานั่นเอง แล้วก็ น้ำหนักของผลก็ดี ให้ผลผลิตดกมากด้วยเป็นผักกินผล ชนิดหนึ่งซึ่ง ทางภาคเหนือนั้นนะครับเขานิยมบริโภคกันมากเพราะว่า ดั้งเดิมเขาปลูกอยู่บนดอยแต่ว่า รับรองนะครับว่า ฟักแม้วเนี่ยนะครับไปปลูกพื้นที่ไหนก็ได้ผลผลิตเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะ ปรับ สภาพ แวดล้อมให้เหมาะสมกับการให้ผลผลิตของเขาได้ที่กล่าวอย่างนี้ก็เพราะลุงเผาไปเห็นนะครับที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนั่นนะครับ เป็นลักษณะรีสอร์ทเขาก็ปลูกเป็นซุ้มทางเดินเข้ารีสอร์ทเขานั่นนะครับปรากฏว่าผลผลิตออกเต็มไปหมด เจ้าของเขาก็บอกว่าชอบรับประทานตอนแรกก็เอามาปลูกเอาไว้ทานเอง แล้วก็เผื่อทำให้นักท่องเที่ยวที่มาพักที่รีสอร์ททดลองชิมกันดู ปรากฏว่าได้รับความนิยมดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขายทั่วไป แต่ผลผลิตนั้นเยอะมากดกมากเหมือนอย่างที่ ลุงเผ่าไปเก็บภาพมาอย่างที่เก็บภาพมานี้เป็นของที่ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ ตำบล โป่งแยงนั่นนะครับ เจ้าของแปลงคือคุณสุพจน์ อนันต์วิไล เขาปลูกอยู่บนพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับผลผลิตเขาเก็บอาทิตย์ละครั้ง ครั้งหนึ่ง เฉลี่ยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม เขาก็ขายอยู่กิโลกรัมละสิบบาทอันนี้คือขายส่งให้กับผู้ค้าคนกลางนะครับแต่ว่าถ้าไปขายริมถนนสายหลัก บนพื้นที่ท่องเที่ยวนั้นนะครับเขาก็ขายกันอยู่ สามกิโลร้อยนะครับ อันนี้คือทางภาคเหนือซึ่งผลผลิตเขา ค่อนข้างได้รับความนิยมในการบริโภคนะครับทางจังหวัดเลยนี่ก็มีปลูกนะครับที่เพชรบูรณ์นี่ก็มีปลูกที่ปากช่องก็ปลูกนะครับอันนี้ก็คือว่าปลูกได้ทั่วไปนะครับ จะเป็นภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ปลูกได้หมดนะครับไม่จำเป็นอย่าไปนึกว่าแหมเขาเป็นพืชเมืองหนาวก็ต้องปลูกบนดอยต้องปลูกเมืองหนาวไม่ใช่แล้วนะครับปัจจุบันนี้มีข้อพิสูจน์มากมายนะครับว่า พืชนั้นเขาสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับ สถานที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศในพื้นที่แล้วเขาก็ให้ผลผลิตเช่นเดียวกันนะครับเราสังเกตว่า อะไรล่ะอย่างสตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวนี้ไปปลูกที่ไหนก็ให้ผลผลิตเหมือนกัน ทั้งๆที่แต่เดิมก็เป็นพืชบนดอยนั่นนะครับหรือไม่ก็ลิ้นจี่นี่นะครับไปปลูกภาคใต้ก็ได้ผลผลิตเยอะแยะ อ่าอันนี้ก็ให้ข้อคิดว่า ใครที่อ่าอยากจะลองปลูกก็ปลูกได้นะครับไม่ต้องห่วงว่าแหมผมอยู่ที่นี่แล้วมันจะได้ผลผลิตหรือเปล่าอย่าไปกังวลเรื่องพวกนั้นนะครับ พันธุ์ที่จะนำมาปลูกก็ซื้อจากท้องตลาดทั่วไปอันนี้พันธุ์ไม่มีขายนะครับก็เราไปซื้อผล ฟักแม้วมาสักประมาณกิโลสองกิโลนะครับได้มาสักประมาณ เจ็ดแปด ผลเนี่ยนะครับเราก็เอามา ฝังดิน <coughs> ส่วนที่เป็นขั้วนั้นนะครับมันจะออกรากส่วนที่ ปกติห้อยลงมานั่นนะ ที่มันเป็นเป็นปาก มีขยุ่มขยุ่มนั่นนะครับตรงนั้นนะเขาจะแตกหน่อแตกยอดอ่อนเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูก เราก็ ขุดดินนะครับให้เป็น ขุดหลุม เล็กๆให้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 ลาดเอียงสักประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็วางผลลงไปนะครับ แล้วก็เอาดินกลบนิดหน่อยกลบด้านล่างกลบกลบตรงที่จะออกรากนั่นนะครับตรงนั้นส่วนข้างบนตรงที่เขาจะออกยอดแตกหน่อนั้นตรงนั้นไม่ต้องกลบ อ่ะกลบไว้สักประมาณอ่าสิบวันสิบห้าวันก็จะเห็นว่าเขาแตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้วเขาก็ผลเขาก็จะค่อยๆเหี่ยวแล้วเขาก็จะกินผลของเขานั่นแหละช่วงแรกเขาไม่ได้กินปุ๋ยเขาจะกินผลนั่นแหละเป็นอาหารอ่าแล้วก็แตกยอดแตกหน่อแล้วก็เป็นเถาขึ้นมา เวลาระยะปลูกก็ ประมาณอ่า เม็ดครึ่งต่อต่อต้นนะครับแล้วก็ค่อยโยงเสา ให้เขาไต่ขึ้นไปขึ้นค้างไปนะครับเหมือน ถั่วฝักยาวเหมือนแตงกวาเหมือนพวกนี้แหละครับผักกินผลเหมือนกันนั่นนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็น ฝักแม้วแล้วก็ผลผลิตของเขาก็จะดกมากนั่นเองนะครับน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น โครงสร้างของค้างของเรานั้นก็แข็งแรงพอสมควรนะครับการที่จะทำค้างก็ทำค้างเพื่อความสะดวกในการเก็บผลผลิตเราก็ทำค้างแบบกล่องไม้ขีดนั่นนะครับก็คือเป็นสี่เหลี่ยม ขึ้นไปนะครับ <coughs> วางระบบน้ำอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่เราจะให้ ฮอร์โมนให้ปุ๋ยน้ำทางใบรวมถึงให้ยาเชื้อพวก บี ที บิวเวอเรียไตรโคเดอร์มานะครับเพื่อป้องกันโรคแมลงทุกชนิดปลูกเราไม่ต้องปลูกบนพื้นที่หนึ่งไร่ก็ได้นะครับช่วงแรกเราปลูกเราหาพันธุ์มาได้แค่ เจ็ดแปด ต้นไม่ต้องลงทุนเยอะเราก็มาปลูก ไว้บริโภคในครัวเรือนเสียก่อน ผลที่เหลือนั่นแหละคราวนี้ผลก็จะเยอะสมมุติว่าเราปลูกเอาไว้สักแปด แปดต้นเนี่ยโอ้โหผลผลิตก็เยอะแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะบริโภคเองทดลองบริโภคแล้วก็แจกจ่ายญาติพี่น้องเผื่อเขาจะได้รู้จัก แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็มาขยายพันธุ์ต่ออ่าคราวนี้อาจจะปลูกได้เป็นไร่แล้วนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละขยายพันธุ์เอง ทำอะไรก็ไม่ต้องเร่งรีบครับไปเรื่อยๆการปลูก ไอ้ฟักแม้วเนี่ยนะครับใช้เวลาสามเดือน ก็เริ่มได้ผลผลิตเมื่อได้ผลผลิตแล้วก็นับไปอีกประมาณปีหรือปีครึ่งนะครับ การเก็บผลผลิตอยู่ที่ว่าการดูแลของเรานั่นนะครับถ้าไม่ติดโรคไม่ค้างไม่ติดเชื้อราอะไรเสียก่อนนะครับเราบำรุงดี ดูแลตลอดเก็บผลผลิตด้วยดูแลด้วย ก็รับรองได้ว่าเก็บผลผลิตไปได้นานประมาณปีครึ่ง <laughs> คุ้มค่าทีเดียวนั่นนะครับบนพื้นที่ หนึ่งไร่ หรือว่าครึ่งไร่ที่เราปลูกนั่นนะครับก็แล้วแต่เราอาจจะเริ่มต้นสักประมาณครึ่งไร่ก็ได้สองร้อยตารางวาครึ่งไร่ก็คือสองร้อยตารางวานะครับ ร้อยตารางวาเราเอายอดอ่ะเพราะว่ายอด อ่าฟักแมวนี่นะครับก็ ได้รับความนิยมในท้องตลาด ราคาก็ดีด้วยนะครับอีกร้อยตารางวาก็เอาผล เวลาไปขายเราก็ขายทั้งยอดขายทั้งผลอันนี้ยอดฟักแมวอันนี้ผลฟักแมวแหมก็ดีนะครับบางพื้นที่ที่เขานิยม ยังไม่ค่อยมีความนิยมในการบริโภคคือไม่รู้จักนะครับอาจจะราคาน้อยหน่อยแต่ว่าถ้าเราวางแผนดีๆนะครับขายแบบเราทำแบบปลอดภัยไร้สารพิษนะครับขายให้กับ บนทางผ่านของ คนที่ผ่านทางไปมานั่นนะครับคือบนถนนสายหลักบนถนนสายรองนะพวกข้าราชการพวกนักธุรกิจหรือว่านักท่องเที่ยวพวกนี้เขาจะนิยมซื้อยอดฟักแม้วผลฟักแม้วไปทำอาหารรับประทานเพราะว่าเขารู้จักแต่ว่าพื้นบ้านนั้นบางทีก็ไม่รู้จักแต่จริงๆแล้วพื้นบ้านเนี่ยที่ชอบกินตำ มะละกอนั่นน่ะ <laughs> ชอบต้มผักจิ้มน้ำพริกนั่นน่ะ อร่อยนะครับลองไปดูเอามาตำส้มตำนั่นก็อร่อยมากนะครับก็ ล้างให้สะอาดปอกผิวเปลือกนิดนึงแล้วก็คราวนี้ก็ขูดขูดให้เป็นเส้นๆเหมือนมะละกอนั่นแหละแล้วก็ไปตำโอ้อร่อยกว่ามะละกออีกอ่าเวลาตำ แล้วก็นิ่มดีด้วยนะครับไม่เหมือนมะละกอบางทีตำแล้วมันแข็งแต่อันนี้อ้อนิ่มดีด้วยแล้วก็อร่อยด้วยเหมือนตำแตงเหมือนตำถั่วฝักยาวนั่นแหละอร่อย อันนี้ก็บอกนะครับว่าการดูแลการปลูก ไอ้ฟักแม้วนี่นะไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไรเลย อ่าเมื่อกี้บอกแล้วนะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับไปซื้อผลมาสัก สองถึงสาม กิโลเอาไปปลูกอ่าส่วนที่เป็นขั้วนั่นแหละคือส่วนที่ออกรากส่วนที่บนปากมันที่เป็นกลีบนั่นนะอันตรงนั้นเขาจะออกยอดออกหน่อนะครับ ก็เราก็ฝังส่วนที่จะเป็นรากฝังลงไปนิดเดียวนะครับปลูกห่างประมาณเม็ดครึ่ง รดน้ำให้ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะออกแตกยอดขึ้นมา แล้วก็เราก็ทำเสาให้ขึ้นค้างอ่าอันนั้นคือวิธีการปลูกการดูแลก็เหมือนผักกินผลอื่นๆทุกชนิดวางระบบน้ำไว้ให้ดีข้างบนนั่นนะครับ วางหัวสปริงเกอร์ให้ น้ำพุ่งไปทุกส่วนโดนทุกส่วนของ อ่า บนบนแปลงนั่นนะครับ เพื่อที่เราจะได้ปล่อย ปุ๋ยน้ำชีวภาพไปปล่อยฮอร์โมนไข่ไปนะครับปล่อยพวกยาเชื้อ บี ที บิวเรียไดโคเดอร์มาไปพร้อมระบบน้ำไอ้พวกนี้คือให้ให้ไปพร้อมกันหมดเลยนะครับเวลาเราจะศึกษาเรื่องยาเชื้อ บี ที บิวเรียไดโคเดอร์มาเราก็ไปศึกษาแยกนะครับแล้วก็มาหมักแยกถังเวลาใช้ก็นำมาผสมกันหมักทิ้งไว้อีกสักคืนเพื่อให้เชื้อขยายตัวใส่ปุ๋ยน้ำชีวภาพลงไปใส่ฮอร์โมนไข่ลงไปจากนั้นก็เอาไดโวมาจุ่มในถังน้ำที่ในอ่างน้ำที่เราเตรียมไว้ที่เราผสมไว้แล้วนั่นนะครับ ดึงน้ำเสียบปลั๊กไดโวมันก็ดูดน้ำไปตามท่อประปาที่เราวางระบบน้ำไว้วิ่ง โดนที่บริเวณรากด้วยแล้วก็พุ่งขึ้นบนค้างไปถึงปีกผีเสื้อพ่นน้ำออกไปนั่นคือการวางแผนเรื่องระบบน้ำอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมแล้วเราก็จะไม่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการให้น้ำเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับเวลาให้น้ำถ้าเป็นฤดูร้อนก็ให้ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงนั่นแหละเพื่อที่จะช่วยละลายความร้อนให้สักสองรอบก็ได้สักประมาณ สิบเอ็ดโมง ครึ่งสักรอบหนึ่งสักประมาณบ่ายโมงบ่ายสองสักรอบหนึ่งเพื่อช่วยละลายความร้อนนะครับแล้วการต้นพืชก็จะได้น้ำถ้าเป็นฤดูหนาวก็เราก็มาให้ตอนเช้าช่วยล้างน้ำค้างแล้วก็ ช่วยปรับเปลี่ยน ความหนาวให้เขาหน่อยหนึ่งช่วยล้างโดยเฉพาะล้างน้ำค้างนั่นแหละอันนั้นดีมากก็คือช่วงหนาวแต่ช่วงฝนก็ เราก็ให้ ช่วงเช้าเหมือนกันฝนตกกลางคืนเราก็ล้างน้ำฝนให้กันตอนเช้าหรือฝนตกทั้งวันแล้วตอนเย็นเราก็อาจจะล้างน้ำ ล้างน้ำฝนให้ตอนเย็นก็ได้อันนี้ก็เปิดระบบน้ำเปิด มากน้อยแค่ไหนก็ดู ความชุ่มชื้นของดินเราคะเนว่า ถ้าเราล้างค้างล้างน้ำค้างเราก็เปิดไม่เยอะเพราะว่าน้ำฝนมันตกมาแล้วแต่ว่าถ้าเป็นฤดูหนาวเราก็เปิดเยอะหน่อยคือล้างน้ำด้วยล้างน้ำค้างกลางคืนด้วยแล้วก็เพื่อให้รากได้น้ำด้วยอันนี้เราก็ ทำให้เหมาะสมแค่นั้นเองนะครับอันนี้ เป็นการฝึกการปลูกพืชชนิดใหม่ๆคนอื่นปลูกแตงกวาปลูกถั่วฝักยาวปลูกมะเขือ <laughs> ปลูกอะไรก็มันเป็นพืชผักเดิมๆดั้งเดิมทั้งนั้นก็เราก็อาจจะปลูกด้วยเหมือนกันแต่ว่าฟักแม้วก็เป็นผลผลิตทางเลือกที่เรานำมาเพิ่ม ผักบนแผงของเรานะครับตอนตอนนี้เราเป็นคนเก่งแล้ว <laughs> เราทำเรื่องการไร่นาสวนผสมนะครับก็มีปลูกไม้ผลไว้สิบชนิดชนิดละหนึ่งไร่แล้วก็ เหลือพื้นที่อาศัยเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์ต่างๆไว้หนึ่งไร่ แล้วก็อีกหนึ่งไร่ก็อาจจะไว้สำหรับปลูกผักกินผลผักกินใบเพราะฉะนั้นบนแผงของเรานี่โอ้โหแต่ละวันนี่มีพืชผักเยอะแยะแล้วก็มีกุ้งหอยปูปลาที่เราเลี้ยงไว้กุ้งฝอยเนี่ยก็เลี้ยงไม่ยากนะครับปลาอ่าปลาปลาเล็กปลาน้อยนี่ก็เลี้ยงไม่ยากนะครับแล้วก็พวก ปูนาหอยขมพวกแมงดาก็เลี้ยงไม่ได้ยากขอให้เรา มีวิสัยทัศน์ในเรื่องที่จะคิดถึงระบบธรรมชาติต้องเวลาสร้างบ่อเลี้ยงสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะครับเราต้องคิดถึงธรรมชาติคิดถึงแสงแดด คิดถึงเรื่องการไหลเวียนของน้ำ พวกสัตว์ทุกชนิดชอบการไหลเวียนของน้ำนะครับเขาไม่น้ำนิ่งๆนี่น้ำเน่าๆนิ่งๆนี่ก็ตายได้นะครับแล้วอีกอย่างเขาจะไม่ให้ผลผลิตก็คือเขาจะไม่ผสมพันธุ์ไม่ออกลูกไม่ออกไข่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ออกลูกเยอะออกไข่เยอะเราก็ต้องมีระบบน้ำที่หมุนเวียนน้ำไหลออกน้ำไหลเข้ามีฝนเทียมมีเสียงฟ้าร้องตั้งเครื่องลำโพงบางครั้งก็เปิดเพลงให้ฟัง พวกนี้เขามีชีวิตเขาก็ชอบอ ความรื่นรมเหมือนกันนั่นเองนะครับมีเสียงเพลงเพราะๆสายฝนก็ตกดีมีฟ้าลั่นครึมๆนะครับอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เขาก็ผสมพันธุ์กันออกลูกออกหลานเยอะแยะ อาหารเราก็ต้องมีไฟล่อแมลงนะครับอาหารที่เราหาจากธรรมชาติไม่ใช่ว่าบนวันซื้อแต่อาหารเม็ดมาให้เขากินอย่างนั้นจบเฮนะครับนอกจากไม่ค่อยโตแล้วก็ไม่ค่อยให้ผลผลิตด้วยนะครับเพราะว่าอาหารจากท้องตลาดนั้นนอกจากจะทำนอกจากจะแพงจะทำให้เราขาดทุนนะครับแล้วก็การเจริญเติบโตของสัตว์ที่เราเลี้ยงทุกชนิดก็จะไม่ดีนะครับอันนี้ก็สาเหตุที่ลุงเผ่ามาพูดปนเปกันไปหมดแบบนี้ก็เพราะว่าลุงเผ่าอยากจะรณรงค์ให้ทำการเกษตรแบบผสมผสานแบบไร่นาสวนผสม ก็คือมีพืชผักผลไม้อะไรทุกอย่างแม้แต่ฟักแม้วที่เราปลูกนั้นก็สมมติว่าปลูกสองร้อยตารางวา ร้อยตารางวาเราก็เอายอดอีกร้อยตารางวาเราก็เอาผลเก็บยอดส่วนที่ส่วนที่เราเก็บยอด เขาก็จะไม่ออกผลอยู่แล้วก็ไม่ออกดอกเพราะว่าเราหักยอดไปแล้วนี่ยิ่งยิ่งหักยอดเขาก็ยิ่งแตกยอดเยอะ <laughs> ราคาดีด้วยนะครับยอดผลก็เหมือนกันนะครับเราไม่ปล่อยให้ผลแก่ผลพอพออ่อนพอได้ขนาดเรารีบเก็บผลอ่อนก็ยิ่งอร่อยเรารีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บยิ่งเก็บเขาก็ยิ่งออกดอกยิ่งแตกใหม่ถ้าเราทิ้งไว้จนแก่นี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่ว่าพอรู้สึกว่าเราจะร้าง แปลงแล้วล่ะแปลงเราจะไม่เอาแล้วโอเคคราวนี้เราเก็บเราปล่อยผลไว้บนต้นให้แก่แล้วก็เราก็เก็บมาเพื่อจะขยายพันธุ์ต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของฟักแม้วผักชนิดใหม่ที่ลองเอาไปปลูกนอกพื้นที่บ้างสิไม่ใช่ภาคเหนือไม่ใช่ จังหวัดเลยไม่ใช่เพชรบูรณ์ไม่ใช่ที่ปากช่องไปปลูกที่อื่นกันบ้างไปปลูกอยู่โน่นไปปลูกอยู่ภาคใต้ภาคกลางหรือไม่ก็ไปปลูกอยู่แถว ร้อยเอ็ด สุรินทร์บุรีรัมย์ อุบล ยโสธร มหาสารคามอะไรพวกนี้ลองเอาไปปลูกดูนะครับบนพื้นที่เหล่านี้รับรองได้ว่าน่าจะได้รับความนิยมไม่น้อยอย่างน้อยเราเองก็ได้รับประทานแล้วก็ญาติพี่น้องก็ได้รับประทาน เอามาทำส้มตำกินกันก็อร่อยดีเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ลุงเผ่าหา พืชแปลกๆมาบอกเล่า จริงๆพืชปกติก็นำมาบอกเล่าแต่ว่าพืชแปลกๆก็ต้องนำมาบอกเล่าบ้างเพื่อที่ไปเพื่อที่ว่าจะเป็นทางเลือกให้แผงขายของเราที่ไปขายตลาดเช้าตลาดเย็นหรือริมถนนสายหลักถนนสายรองให้มีผักนานาชนิดมีผักหลายชนิดให้กับ ผู้บริโภคได้มีโอกาสเลือกขณะเดียวกันเรา ล้างสะอาดดีผักของเรามาวางขายนี่คือสะอาดปลอดภัยไร้สารพิษนะครับแล้วก็ บรรจุแพ็กเกจอย่างดีอ่าแล้วก็มีแต่ของใหม่สดเราไม่เอาของเก่ามาแพ็คของเก่าเราไม่เอานะครับของเก่าทิ้งอย่างเดียวเราก็หรือไม่ก็แจกอย่างเดียวเป็นแถมอย่างเดียวอันนี้ของเหลือเมื่อวานครับเราแถมเราแถมไปเลยขายถูกๆไปเลยก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ลุงเปานำมาบอกกับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรรวมถึงลูกหลานเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ทางราชการเขาเรียกว่า Young Smart Farmer นั่นเองนะครับอันนี้ถ้าใครชอบ ในเรื่องราวที่ลุงเผ่านำมาบอกเล่านี้รบกวนกดติดตามให้กับลุงเผ่าด้วยนะครับทุกท่านนะครับที่ได้กดติดตามให้กับลุงเผ่าแล้วนั้นก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีสุขภาพพลานา มีสุขมีสุขภาพพลานามัยที่ดีตลอดไป ดูแลตัวเองกันด้วยสวัสดีครับ เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคุณ